เรารู้สึกว่ามีน้ำในหูแล้วรำคาญเนื่องจากหูอื้อ หรือเรารู้สึกว่าน้ำที่เข้าหูเป็นน้ำสกปรกที่เอาออก ดังนี้ค่ะ นอนตะแคงค่ะ ให้หูข้างที่มีน้ำเข้าหูไปกับหมอนหรือผ้าเช็ดตัวนะคะ รอสักพักหนึ่ง หรือจะใช้การล่อน้ำก็ได้ค่ะ โดยการใช้แอลกอฮอล์หรือใช้ยาหยอดหูค่ะ หยอดเข้าไปในหู แล้วก็นอนตะแคงสักพักค่ะ น้ำมันก็จะไหลออกมาได้เอง กรณีนี้ห้ามใช้เด็ดขาดในคนที่เคยแก้วหูทะลุ ใช้ไดร์เป่าผมค่ะ โดยการดึงหูค่ะ ตรงติ่งนะคะ ให้ลงมาเพื่อให้ปากรูหูใหญ่ขึ้น แล้วก็ท่อรูหูตรงขึ้น ปรับเป็นโหมดไม่ร้อนนะคะ ท่าทางช่วยค่ะ โดยการเอียงอย่างนี้นะคะ ดึงติ่งหูขยับกรามค่ะ กลืนน้ำลายค่ะ เพราะว่าทั้งสองท่านี้จะช่วยขยับท่อรูหูค่ะ กระโดด ใช้มือเรานี่แหละค่ะ เป็นที่ปั๊ม เหมือนลูกยางที่ปั๊มท่อตันค่ะ